เทศนา อนุสติ ข้อสุดท้าย คือความสงบ ให้ฟัง ท่านบอกว่า อนุสติ อุปสมานุสติคือความสงบ ให้ระลึกถึงความสงบ สงบได้แก่พระนิพพาน โอ้สูงเหลือเกิน ถึงพระนิพพานโน่นน่ะ ความสงบของท่าน แสดงมาในที่นี้ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้แสดงในที่นี้ ไม่ทราบว่าสงบเพียงแค่ไหน แต่ท่านบอกว่า ระลึกถึงความสงบได้แก่พระนิพพาน เราทั้งหลาย ถ้ากระทำความสงบ ก็รู้สึกว่า มันว่างจากสิ่งทั้งปวงหมด จึงเรียกว่าความสงบ ถ้าท่านหมายว่าตอนนี้ เราก็ถึงพระนิพพานแล้วสิ เอาละถึงยังไงก็ดี จะถึงหรือไม่ถึงก็เอาเถอะ ขอให้ระลึกถึงความสงบ พอระลึกถึงความสงบใจมันก็แน่วแน่เลยทีเดียว นั่นแหละ มันให้ระลึกถึงตรงนั้นแหละ ระลึกถึงสิ่งไม่สงบมันก็วุ่นวาย มันสงบมาแล้วถึงแม้จะไม่ถึงพระนิพพานอย่างท่านพูด เราก็ได้พระนิพพานนิดเดียวก็เอาละ พอได้เชื่อนิดหน่อย พอติดพระนิพพานของท่านนิดหน่อยเท่านั้น ก็เอาละเท่านั้นซะก่อน เราสงบจากอารมณ์ มันมากมายหลายอย่างอารมณ์ของเราที่มันสงบลงไป สงบจากนิวรณ์ มันก็ยังความโลภความโกรธความหลง มันยังอุปกิเลส สิบหกอย่าง นอกจากนั้นจาก อะไรจากอนุสัยอีก เยอะแยะ ที่เราสงบนั้น เราไม่รู้เรื่องว่าสงบได้ เพียงแค่ไหน แต่ก็ยังดี ท่านก็ยกให้ เรียกว่าสงบ ทำความสงบนั้น ระลึกเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ท่านว่างั้น พระนิพพานก็คงจะสงบอย่างนี้แหละมั้งท่านอยากให้ระลึกเอาเป็นอารมณ์ คือไม่มีโกรธมีโลภมีหลงในขณะนั้น ในขณะนั้นนะไม่ใช่ขณะอื่น เราทำความสงบในขณะนั้น โลภโกรธหลงก็ไม่มีแล้ว สงบเยือกเย็นหมดทุกอย่าง ท่านก็คงจะ ท่านหมายเอา ความสงบนั้นหมายถึงพระนิพพาน พระนิพพานมันยากที่จะตัดสิน ว่าอะไรเป็นอะไร แต่เราก็เชื่อความสงบของเรา ถึงว่าท่านไม่ถึงพระนิพพานแล้วก็เฉียดเฉียดนิดหน่อยก็ยังดี สงบอยู่ได้นานก็ได้พระนิพพานนาน สงบประเดี๋ยวประดาวก็ได้พระนิพพานประเดี๋ยวประดาว มันพระนิพพานไม่ใช่ มันสงบประเดี๋ยวประดาว พระนิพพานของท่านมันสงบเยือกเย็นเอาจริงๆจังๆจะคิดจะนึกจะสงสัยมันก็เป็นเรื่องพระนิพพาน ท่านไม่คิดนึกสงสัยไปเพื่อกิเลส นึกคิดหรอกแต่ว่า มันเป็นไปเพื่อความสงบ วุ่นวายหรอกแต่เป็นไปเพื่อความสงบ อะไรนะวุ่นวายเพื่อความสงบ ธรรมดาจิตมันเป็นเรื่องคิด เรื่องสงสัย ตัวสติควบคุมจิตมันเห็นจิตอยู่ทุกขณะ มันก็ไม่ ออกไปนอกขอบเขต อยู่ในบังคับของท่าน มันไม่เป็นเหตุให้ก่อเกิดกิเลสบาปธรรม ท่านเลยเป็นกิริยา ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีแต่เป็นเพียงกิริยาเฉยๆ ของท่านเป็นอย่างนั้น พวกเราก็ควรที่จะทำให้เป็นอย่างท่าน จึงจะไปจึงจะได้พระนิพพานอย่างท่าน อุปานะไอ อนุสติคือความสงบ ระลึกถึงความสงบนี้มีนัยยะที่จะอธิบายหลายหลายอย่างหลายเรื่อง พวกเราก็เพียงแต่ว่า ได้ความสงบเล็กๆน้อยๆก็เอาซะก่อน จงรักษาความสงบนั้น ให้มั่นคงถาวร แล้วเราจะเห็นของเราแล้ว เราสงบได้นานหรือ ไม่ได้นาน ถ้าเราสงบได้นาน ก็ได้ความสุขนาน คือพระนิพพานได้นานนั่นเอง ถ้าสงบประเดียวประดาวหรือออกจากที่แล้ว ก็เลย มันไม่สงบวุ่นวี่วุ่นวายอันนั้นเป็นนรกแล้ว มันโกงกันข้าม นรกกับพระนิพพานมันโกงกันข้าม เรื่องมันเป็นเรื่องต่อสู้กันอยู่อย่างนี้แหละ เราเกิดมาแต่ไหนแต่ใดมัน วุ่นวายสงสัยสารพัดปรุงแต่ง นับไม่ถ้วน เหลือที่จะพรรณนา เราทำมาสงบประเดี๋ยวประดาว รู้สึกว่าเย็นใจสบายใจเราก็จงรักษาความเย็นนั้นความสบายนั้นไว้ให้ มันมั่นคงถาวร จึงจะ เป็นไปเพื่อความสุขความสุขเป็นสิ่งที่ปรารถนาของคนทั่วไปหมด เมื่อได้ความสุขแล้ว ก็จงรักษาความสุขมันไว้ ของหาได้ง่าย แต่รักษาได้ยาก ความสงบสุขมันทำประเดี๋ยวประดาวก็ได้ครับ มันพูดจะได้ มันพูดไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เมื่อได้แล้วมัน ที่จะรักษาใน ไว้ได้นานนั้นแสนยากที่สุด เพราะอะไร เพราะกิริยาอาการ ของเรามันกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน การพูดการคุยการอยู่การกินสารพัดทุกอย่าง มันเรื่องกระทบ อายตนะทุกสิ่งทุกประการมันจะไปตามนั่นแหละ มันไปตามอาการอายตนะนั้นจึงว่ารักษาได้ยาก ถ้าหากผู้ท่านคล่องแคล่วเสียแล้ว ท่านรู้เท่ารู้เรื่องหมดอาการนั้นท่านตามรู้ตามเห็นทุกสิ่งทุกประการ มันจะมาท่าไหน ตามรู้ตามเรื่องตามรู้เรื่องของมัน ถึงมันส่งไปมันก็เป็นธรรมะ มันคิดนึกก็เป็นธรรมะมันปรุงมันแต่งก็เป็นธรรมะ มันท่านหากรู้เท่ารู้เรื่องแล้วมันเป็นธรรมะทั้งหมด จึงว่าผู้ปฏิบัติ จะเห็นความดีความชั่วของเราตรงนั้นแหละ ตรงประเด็นตรงที่ มันเป็นธรรมะหรือเป็นโลกมันเนี่ย จิตของเราเป็นโลกอยู่หรือว่าเป็นธรรมะอยู่ถ้าเป็นโลกคิดมันก็เป็นเรื่องโลกทั้งหมด ไม่มีสติสตังควบคุมดูแลรักษา ถ้าหากว่า มันเป็นธรรมะแล้ว ตามรู้เรื่อง ตามรู้เหตุรู้การรู้เรื่องรู้ราวของมันตลอดเวลา จะให้อยู่มันก็อยู่จะจะตั้งสติอยู่ในสิ่งเดียวก็เอา มันก็อยู่ได้ จะปล่อยตามเรื่องตามราวมันก็ มีสติควบคุมมัน ไม่เกินขอบเขต จะมาเวลาใดก็ได้ เหมือนกับงัวควายที่เขาเลี้ยงน่ะนะ เขาเลี้ยงมันในทุ่ง กว้างๆก็ตามเถอะ แต่เขา ขึ้นต้นไม้มอง ดูอยู่ทุกตัว มันจะไปไหนก็มองดูอยู่ทุกตัว เมื่อค่ำมันก็ตอนเข้ามา มาครอกมา เข้าคอก แล้วก็ปิดไว้ สบายนอนสบายเลยไม่ต้องรักษา เมื่อท่านต้อนเข้ามาแล้วปิดแล้วก็สบายเลยไม่ต้องรักษา นี่แหละการ อนุสติ อุปสมานุสติคือ ระลึกถึงความสงบ ได้แก่พระนิพพานเป็นอารมณ์ ของท่านจะเป็นยังไงก็ตามเถอะของเราให้ เอาแค่นี้ไปก่อน ถ้าหากว่าเป็นถึงของท่านได้ มันจะรู้เองหรอก อย่าไปบอกกันไม่ได้สอนก็ไม่ได้ ไปตกแต่งก็ไม่ได้ ของเฉพาะใครมันใคร ใครเป็นที่เห็นก็รู้ของตนเองนั่นแหละ จะไปคิดนึกตามปริยัติ หรือส่งสายไปตามบัญญัติ มันไม่เป็นจริงหรอก โสดาสกิทาคานาคาอะไรต่างๆเป็นชั้นเป็นภูมินั้นอันนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นโสดาสกิทาคานาคา มันไม่เป็นซ้ำมันคนที่คิดตามปริยัติ มันเลยไม่เป็น ถ้ามันเป็นมันเป็นจริงขึ้นมาเสียก่อนนะ ให้เทียบไปวัด กับปริยัติมันจึงถูกต้องไม่ผิดสักนิดเดียวเลย คนทั้งหลายอยากได้นักอยากได้หนา โสดาสกิทาคานาคา หลับตาไปสักเดียวประดาก็ได้แล้วเห็นแล้ว ขั้นออกจากนั้นมา กิเลสมันท่วม ตัวอยู่ อะไรอะไรทั้งปวงหมดมันมีอยู่ทั้งนั้น ของท่านมัน เห็นแล้วท่านไม่ เกี่ยวข้องทั้งเรื่องกิเลสทั้งหลายมันหมดไปหมดไป โสดา ท่านว่า ตกกระแสพระนิพพาน พอมองเห็น ลิบลีลิบลี มันตกถึงกระแสของท่านนะ พอมองเห็นลิบลีลิบลีแต่ไม่ถึงพระนิพพาน ท่านว่างั้น สกิทาคาก็เห็นแจ้งเข้าไปเห็นใกล้ชิดเข้าไป อนาคาก็เห็นชิดเห็น เห็นแจ้งเห็นสว่างของมาอีกกว่านั้นอีก ต่อเมื่อถึงพระอรหันต์ จึงจะดูแจ้งชัดขึ้นมาสว่าง ก็เห็นจะเป็นความสงบนี่แหละมั้ง ความสงบมากและความสงบน้อยสักเท่าไหร่ ปรากฏชัดขึ้นมาอย่างนั้นนะ พอปรากฏนิดเดียว ชั่วครั้งชั่วคราวก็ เห็นแล้วนะเรียกว่าความสงบ อุปสมานุสติระลึกถึงพระนิพพาน ถ้าหากว่าสงบได้นาน จะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ นั่นก็เรียกว่าเห็นชัดขึ้นมาอีก แจ้งใกล้เข้ามาอีก ถ้าหากว่า ผู้เห็น ชัดเห็นจริงเข้าไปยิ่งเข้าไปกว่านั้นอีก สว่างโดยที่ ไม่มีการสงสัยอะไรเลย เห็นชัดประจักษ์ด้วยตนเอง อันนั้นก็แจ้งเข้ามาอีก ถ้าเห็นแจ้งจริงๆยัง มองเห็นทุก ด้านทุกทางทั้ง โดยความรอบคอบรอบรู้ มันเกิดขึ้นมา เห็นสิ่งสารพัดต่างปวงหมดแจ้งชัดขึ้นมาเลย แจ้งในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเรื่อง แจ้งสว่าง เป็นเดือนเป็นดาว เห็นเหมือนกับพระอาทิตย์พระจันทร์นั้น แจ้งด้วยใจ แจ้งด้วยปัญญาแจ้งด้วยวิชา ท่านยังว่า พระพุทธเจ้ายังอุทานที่แรก จักขุงอุทปาทิ ปัญญาจักษุเกิดขึ้นแล้ว การที่ไม่เคยเห็นเคย รู้เลยปัญญาจักษุนั้น มันเกิดขึ้นมาแล้วโอ้ยมันอย่างนี้เราโอ้ยปัญญาเกิดปัญญาจักษุเกิดขึ้นแล้ว ถ้ายังอุทาน ขึ้นมาทีแรก วิปัญญาอุทปาที่ความรู้รอบ รู้รอบในสิ่ง ที่เห็นนั่นต้นเหตุต้นตอมันเกิดจากนั้น ที่มันไม่รู้อันนี้มันเกิดจากอันนั้น มันอันนั้นเครื่องปกปิดอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นท่านรู้และรู้รอบรู้ตัวหมด วิชาทปาที่ ความเห็นจริงเห็นชัด ใน ธรรมทั้งหลาย รู้รอบรู้เรื่อง แจ้งไปจักในใจ เห็นได้เลย วิชา เป็นปัจจตัง บอกคนอื่นก็ไม่ได้ เหลือที่จะคณะเหลือที่จะบอกบอกมันก็บอกไม่หมด บอกก็บอกไม่ถูก แต่รู้ได้ตนเอง จึงได้วิชา รู้ แจ้ง ไปจักในใจ อโลโกทปาริ โลกไม่มีปิดแล้วคราวนี้ สว่างหมดสว่างด้วยใจ สว่างด้วยพระทัยของพระองค์ สิ่งนั้นพวงหมดมันรู้แล้วจะไปติดข้องไปขัดข้องอะไรล่ะ ไปหลงอะไรล่ะคราวนี้ ไปหลงตรงไหนหลงโลก ไปหลงเพลิดเพลินหลงสนุกสนานไปหลงติดหลงคลองหลง มัวเมาในสิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่มีแล้ว นั่น โลกแจ้งโลกสว่าง โลกไม่มีปกปิดกำบัง โลกทั้งสามรู้หมด กามโลก คือมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่ พัวพันในกามนี้เพราะเหตุไหลยังพัวพันมัวเมา คือกับกามนี่ก็รู้หมด พระองค์แก้แล้วถอนแล้วตอนนั้น ยิ่งรูปกับโลกเขาอีก มันติดอะไรอยู่ในรูปนิดๆหน่อยๆถึงไม่มีกามมันก็มีติด มีรูปนั้นนั้น อรูปกับโลกยิ่งมันมีรูปแต่แล้วมันไปติดอะไรมันมีรูป มันยังติดอยู่พระองค์ก็รู้ อันที่ไม่มีรูปมันติดอยู่พระองค์ก็รู้ เรียกว่ารูปกับโลก เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดโลกทั้งสาม โอโลโกทปาริ อธิบายมา ถึงเรื่อง อุปสมาสติ ทำความ ระลึกถึงความสงบ ได้แก่พระนิพพาน โดยในที่อธิบายด้วยประการดังนี้ ไม่ทันสงบ ก็ให้ระลึกเอา ความสงบเป็นยังไง คือความสงบเยือกเย็นไม่คิดนึกสงสัยไปในที่ต่างๆ สงบเยือกเย็นหมด ทุกสิ่งทุกประการอยู่ในอารมณ์เดียว ให้คิดอย่างนั้น ทำยังไงใจของเราจะสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว คิดเอานั่นน่ะ ผู้ที่สงบแล้ว ไม่ต้องยาก พอให้คิดถึงความสงบให้ก่อน เข้าถึงความสงบเลยทีเดียว ให้ระลึกถึงตรงนั้น เข้ามาระลึกลึกถึงในที่นี้นั้นไม่ใช่ระลึกถึงของท่าน ระลึกถึงของเราเนี่ย ความสงบของเราเนี่ยแหละไม่ต้องระลึกถึงของคนอื่น พระนิพพานไม่ได้อยู่ในที่อื่นอยู่ในตัวของเรา ความสงบก็อยู่ในตัวของเราสงบในที่ใดพระนิพพานในที่นั้น ในนิดในหน่อยก็เรียกว่าพระนิพพานเฉียดเฉียดแต่นิดนิดหน่อยก็ยังดี ทำความสงบเข้าเข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว จิตมันจะนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียว ให้อยู่นานๆ กำหนดหมดสงบกันนะให้อยู่ได้นานแสนนานทีเดียว มันหากจะมีอุบาย หากจะมีแง่พาย ขึ้นมาในตัวนั่นแหละ มันสงบ มีสติอยู่ต้องรู้ ต้องเห็นสิ่งต่างๆมันไม่เสียแต่ว่านอนหลับเสีย สงบแล้วมันหลับหายไปเสีย แต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังเป็นนิมิตปรากฏ เห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆ ขณะก็สงบมีสติอยู่รู้ตัวอยู่ มันไม่เป็นไปอย่างนั้น แต่มันเห็นนะสิ่งที่มันสงบหรือไม่สงบตรงนั้นแหละ จิตเป็นเรียกว่าเป็นของยาก ยากที่จะรักษาไว้ได้ เผลอนิดเดียวก็ไปแล้ว สงบลงไป เลยหลับหายเงียบ มันนั่นกันไปอย่างหนึ่งเสีย มันสงบที่มีสติรู้ตัวรู้เรื่องอยู่นี่ รู้สิ่งต่างๆอยู่นี่ อันนี้ มันได้ความรู้ขึ้นมาจากกัน มันหากเกิดความรู้อะไรต่างๆขึ้นมาในที่นั้น ชัดเจนขึ้นมา ที่ว่าอนุสติระลึกถึง อุปสมานุสติระลึกถึงความสงบ เอาง่ายๆทีเนี่ย ไม่ต้องเอามากมาย ไปคิดถึงเรื่องอะไรต่างๆมากมาย ที่อธิบายมาถึงเรื่อง ทาสติธรรมาสติสังขาสติ ไปมากมาย มาตอนนี้ อธิบายข้อสุดท้าย เท่าเข้าถึงความสงบเลย พุทธาสติธรรมาสติสังขาสติเอาระลึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มันยังไว้ทันสงบ ศีลาจาขาสติอะไรต่างๆมาตั้งเก้าข้อ หมายความว่าเราทำ อนุสติมา โดยลำดับดับเรียกว่าชำนาญพอสมควรนั่นแหละ เหตุนั้นตอนนี้ท่านยังให้ระลึกเอา ความสงบมันเลยทีเดียว อนุสติคือความสงบนั้น <coughs> ถ้าหากว่า ฟังมาทั้งหลายแล้วนั้นนะทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้ความสงบ มันก็เหลือวิสัย ที่จะพูดให้ฟังว่าอุปสมาสติคืออะไร ฉะนั้นจึงว่าขอให้ อนุมานเอา คือความสงบไม่มีอะไรนั่นแหละ เยือกเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งให้สงบให้ให้ระลึกเอาตรงนั้นนะ แล้วก็จะ เหมือนเหมือนกันก็จะเข้าถึงความสงบเหมือนกันเอาทำกันนะ